สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง SorTan ซ้อแตนจากห้างทองชัยภัทรกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับหัวข้อคลิปในวันนี้นะคะ แตนจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังกันค่ะ ว่าทองเคคืออะไร ทองเคใช่ทองแท้ไหม และถ้าหากเราซื้อทองเคไปแล้วสามารถขายได้หรือเปล่า ก่อนจะไปฟังอย่าลืมช่วยกด subscribe YouTube ช่อง SorTan ซ้อแตนเป็นกำลังใจให้แตนด้วยนะคะ เริ่มแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าทองเคคืออะไร และทองเคมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ โดยตัวอักษร K นะคะ ย่อมาจากคำว่ากะรัตค่ะ เป็นหน่วยที่ใช้วัดค่าความบริสุทธิ์ของทองคำและเป็นหน่วยสากลนะคะ ที่นิยมใช้ในทั่วโลกค่ะ และถ้าหากพูดถึงกะรัตนะคะ หลายคนอาจจะไปนึกถึงในเรื่องของเพชรหรือพลอย ยกตัวอย่างเช่นแหวนเพชรกี่กะรัตแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวกะรัตนั้นนะคะ สะกดด้วย CARAT นะคะ หรือตัวย่อคือ CT เป็นหน่วยที่ใช้วัดน้ำหนักของเพชรและพลอยค่ะ แต่ในที่นี้นะคะ เรากำลังพูดถึงกะรัตค่ะ ที่เป็น KARAT ค่ะ หรือตัวย่อนะคะคือ K-go ค่ะ เป็นหน่วยที่ใช้วัดค่าความบริสุทธิ์ของทองคำค่ะ โดยค่าความบริสุทธิ์ของทองคำที่เป็นหน่วยกะรัตนี้นะคะ จะเริ่มต้นที่ 1K นะคะ และสูงสุดที่ 24K ค่ะ โดยแต่นะคะจะยกตัวอย่างในบางกะรัตที่น่าจะเห็นกันบ่อยๆ ให้ทุกคนดูค่ะ เรามาเริ่มที่ค่าความบริสุทธิ์ทองคำที่ 24K นะคะ หากเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ จะเทียบเท่ากับทอง 99.99 หรือ 100% นะคะ บางคนจะเรียกว่าทองร้อยค่ะ ซึ่งทอง 24K นี้นะคะ ไม่มีสิ่งใดเจือปนค่ะ โดยคุณสมบัติของทองคำนะคะ จะมีความอ่อนตัว ดังนั้นทอง 24K ค่ะ จะไม่นิยมนำมาใช้ในงานจูเวลรี่ค่ะ เนื่องจากหากเราฝังเพชรพลอยลงไปในทองที่มีความอ่อนตัวนะคะ จะยึดติดไม่ค่อยอยู่ค่ะ ดังนั้นใน 24K ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทองแท่งกับทองรูปพรรณในบางประเทศนะคะ และสำหรับประเทศที่ขายทอง 24K นะคะ ก็ได้แก่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ฮ่องกง จีน ไต้หวัน แล้วก็อินโดนีเซียค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นทองไทยบ้านเราค่ะ ทอง 96.5% นะคะ เทียบเท่ากับทอง 23.16K ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นทอง 22K ค่ะ หรือเทียบเท่ากับ 91.7% ค่ะ โดยกลุ่มประเทศที่ขายทอง 22K นี้นะคะ ก็จะเป็นในโซนเอเชียใกล้ๆประเทศไทยเรานั่นเองนะคะ ก็ได้แก่กลุ่มประเทศอินเดีย สิงคโปร์ แล้วก็มาเลเซียค่ะ ถัดมานะคะ 21K ค่ะ ก็จะเทียบเท่ากับทองอยู่ที่ประมาณ 87.5% นะคะ โดยกลุ่มประเทศนี้นะคะ ก็ได้แก่กลุ่มประเทศตะวันออกกลางค่ะ หรือแตนได้มีการทำคลิปทองดูไบไปแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ดูอย่าลืมย้อนกลับไปดูกันค่ะ ถัดมานะคะเป็นทอง 18K ค่ะ ทอง 18K นี้นะคะ จะเป็นที่นิยมได้ยินกันบ่อยๆค่ะ หรือบางคนจะเรียกว่าเป็นทองอิตาลีค่ะ ซึ่ง 18K นี้นะคะ เทียบเท่ากับค่าความบริสุทธิ์ทองคำที่ 75% ค่ะ โดยทอง 18K นี้นะคะ จะเป็นที่นิยมในกลุ่มของร้านจูเวลรี่ ร้านเพชร ร้านพลอยนะคะ ที่นำมาใช้ขึ้นรูปเครื่องประดับค่ะ เพราะว่ามีความแข็งแรงค่ะ สามารถรองรับพวกอัญมณีเพชรพลอยได้ค่ะ และจากที่แตนหาข้อมูลมานะคะ กลุ่มร้านจูเวลรี่ ร้านเพชร ร้านพลอยเหล่านี้นะคะ จะนิยมใช้ทองตั้งแต่ 18K หรือ 75% นี้ลงไปจนถึง 8K นะคะ หรือเทียบเท่าประมาณ 30% ในการทำชิ้นงานค่ะ โดยส่วนผสมที่นิยมนำมาผสมกับทองเคนะคะ ได้แก่เงินทองแดงนิกเกิลแล้วก็สังกะสีค่ะ โดยการผสมส่วนผสมเหล่านี้เข้าไปนะคะ จะช่วยทำให้ทองนั้นมีความแข็งแรงมากขึ้น และมีสีสันความสวยงามที่สวยขึ้นค่ะ และแตนก็มีตัวอย่างงานจิวเวลรี่มาให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ สองวงนี้นะคะก็จะเป็นแหวนทองฝังพลอยค่ะ ก็จะเห็นว่าแหวนทองสองวงนี้นะคะ ก็จะใช้ทองเคเข้ามาในการขึ้นชิ้นงาน เพราะว่าทองนะคะจะได้มีความแข็งแรง สามารถรองรับตัวอัญมณีและตัวพลอยที่ฝังรอบๆได้ค่ะ โดยสรุปนะคะก็จะเห็นได้ว่าทองเคนะคะก็คือทองแท้ที่มีค่าความบริสุทธิ์ของทองคำแตกต่างกันไปค่ะ ว่าแต่ละเคนั้นมีเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่ค่ะ ดังนั้นหากใครที่ตัดสินใจซื้อทองเคมาแล้ว แล้วยังสงสัยว่าสามารถขายได้ไหม ขายได้ค่ะ ส่วนราคาที่ขายก็จะแตกต่างกันไปค่ะ อย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับค่าความบริสุทธิ์ของทองในงานชิ้นนั้นๆค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้แตนหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคน หากใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ช่อง SorTan ซ้อแตน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ห้างทองชัยภัทรตรงข้ามตลาดร่วมใจ เพื่อที่จะคอยติดตามไลน์อัปเดตใหม่ๆจากทางร้านด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย